สวัสดีครับ พบกับผมนันทวัฒน์ บี โอ เอ็ม กับเกม ARK มือถือ อ่า มา เดี๋ยววันนี้เรามาจับคาโน่กันดีกว่า อ่า อ่าเนี่ยผมได้กระทะเหล็กมานะ กระทะเหล็กเปลี่ยนเป็นสีทอง อ่า กระทะนี้ทำค่าศพได้ อ่ะ เดี๋ยวตีพระพี่พาราเซอร์ให้ดู ปึ๊ก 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 พี่พาราเซอร์อย่าหนีสิพี่ อย่าหนี อย่าหนี นี่ เสียงดี เสียงดังฟังชัด เฮ้ย ตี เฮ้ย ตีหลายดอกเหมือนกันนะเนี่ย กว่าจะสลบ เฮ้ย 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 พี่ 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 พี่อย่าเพิ่งหนี ผมขอทดสอบกระทะผมหน่อย อื้อ สลบแล้ว แหม ตีไปหลายนัดเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห damage เท่าไหร่เนี่ย <laughs> บอลเลยกัน damage หนึ่ง <laughs> ไม่บอกก็ว่าแล้ว ไม่หมอจะเอาไปตีใคร อ๋อ แล้วผมก็ได้อันนี้มาด้วยนะ เนี่ย หมวก นี่ หมวก ยู เอฟ โอ หมวกกรวย หมวกกรวย เฮ้ย ไม่เชิงว่าหมวกว่ะ มันอยู่ตรงคอ น่าจะเป็นปลอกคอมากกว่านะ เออ ปลอกคอแหละ ปลอกคอ เออ ก็ผมได้มาจากการลงถ้ำนะ ทั้งกระทะ ทั้งไอ้ปลอกคอเนี่ย อ่า ไม่ใช่ลงถ้ำดิ ลงดันเจียน อ่า จากการลงดันเจียน ก็ได้มาเยอะเลย โอเค เดี๋ยวเรามาจับคาโน่กันวันนี้ ว่าเรายังไม่มีคาโน่เลย เดี๋ยวเรามาจับคาโน่ดันเจียนกัน อ่า โอเค เนี่ย ชิปที่ผมไปเอามาจากดันเจียนนะ หลายตัวเลย ได้ของม้ายูนิคอร์นมาด้วย อ่า เนี่ย ม้ายูนิคอร์น ม้ายูนิคอร์น อ่า เลเวลร้อยสามสิบ โห แต่ว่ามันใช้ amber เยอะไง ตั้งร้อยยี่สิบแปด พระเจ้าใช้โคตรเยอะ amber ผมก็ไม่พอด้วยเนี่ย <laughs> เลยชุบยังไม่ได้ ก็เอาไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเรามาชุบแต่ตัวที่เราพอจะชุบได้ดีกว่า อ่า คาโน่อยู่ไหนเนี่ย อันนี้ดีโล นี่ไม่ใช่ อันนี้กบ อ่า อันนี้คาโน่ ใช้สิบสี่ amber โอเค แล้วก็ เดี๋ยวเดี๋ยว เอาแทนชุบมาด้วย อ่า โอเค มา เดี๋ยวเรามาชุบกันดีกว่า เดี๋ยวหาเหลี่ยมวางก่อนนะ หาเหลี่ยมวางแท่นชุบหน่อย วาง ถ้าวางไปใกล้บ้านไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่ เดี๋ยวมันไปตีสัตว์เรามั่ว เดี๋ยวมันจะตายเองคาโน่ เดี๋ยววางไกลๆบ้านหน่อยแล้วกัน อ่า ประมาณนี้แล้วกัน เมื่อกี้เขียวอยู่ เอาเขียวสิครับ ผมจะวางครับ เขียว เฮ้ยเฮ้ยอ๋อโอเคนี่แหละ โอเค เดี๋ยวมีปืนไหมเนี่ยไม่มีปืนยาสลบด้วย ไปเอามาก่อนไปเอามาก่อน อ่าหลังอูฐเราน่าจะมีอยู่โอเค พี่อูฐขอปืนหน่อย ปืนอยู่ไซอ่าอยู่ซี่ อยู่พี่ อยู่นี่ โอเค damage เท่าไหร่เนี่ย ยี่สิบหก ได้ไหมเนี่ย อ่ะลองดู ได้อยู่แหละแต่อาจจะยิงนาน เอาเฮ้ยตรงนี้เขาอ่าเขาชุลมุนอะไรกันเนี่ย ตรงนี้เขามีงานอะไรกันเลย มาจุ่มๆกันอยู่ทำไมเนี่ย เรื่องของเขาแล้วกัน เราไปจับคาโน่ดีกว่า โอเค เดี๋ยวเอาลูกสามเขาเราไปแทงอ่า เราจะได้ยิงฟรี ให้สามล็อกอ่าให้สามเขาเราแทงให้ โอเคอยู่ประมาณตรงนี้แหละ passive ยังโอเค passive แล้ว มาเดี๋ยวมาชุบกันเลย อ่ากดไป reselect ไป ชุบ เกิดมาโอเคเกิดมาแล้ว ตีตีเออน่ะตีสามเขาเราไป ศูนย์เราก็ยิงฟรี ยื้อไว้หน่อยนะลูกสามเขาพ่อยื้อไว้หน่อย ไหวไหมวะลูกเราจะไหวไหมเนี่ยลืมดูเลือดด้วย ไอ้นี่ก็น่าจะ damage แรงอยู่นะไอ้คาโน่ตัวนี้ เพราะมันเป็นคาโน่ dungeon แทงไปลูกแทงไปยื้อไว้ยื้อไว้ จริงๆผมจะสร้างกำแพงกั้นไว้เลยก็ได้นะแต่ว่า ขี้เกียจอะ <laughs> เลยเอาลูกเรามาแทงแทนดีกว่าขี้เกียจสร้างใช่เลยดอก โอ้ยอึดเหมือนกันนะเนี่ยหลายนัดแล้วเนี่ย พี่พี่เมื่อไหร่พี่จะล่วงพี่ พวกผมจะตายก่อนนะ เออหนีแล้วโอเค ปึ้งอ้าวไม่ล่วงอีก อึดอึดอึดจริงอึดจริงอึดจัง จะไปไหนเล่าอ้าวเฮ้ยไม่โดนได้ไงวะ เฮ้ย ลูกกระสุนทะลุตัวได้ไงบ้าไปแล้ว หรือยิงไม่โดนเองวะ อ่ะล่วงแล้วโอเค โอเคหยอดคูณสิบไป โอ้โหมีคูณสิบอันเดียว เหลือคูณสิบอันเดียวด้วยเนี่ย ไม่ได้ไปฟาร์มเพิ่มเลย ทั้งคูณสิบทั้ง amber ผมยังไม่ได้ไปฟาร์มเพิ่มเลยเนี่ยโอ้โห โอ้โหลูกเราลูกเราเกือบตายเนี่ยโอ้โห ดีไม่ตาย แหม รอดไปนะลูกโชคดีไป เกือบแตกแล้ว สามเขาเราเกือบแตกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเนื้อก่อนเอาเนื้อก่อนไม่มีเนื้อ เนื้อตัวไหนมีเนื้อบ้างเนี่ย โอ้โหเราไม่ได้ให้อาหารสัตว์เราเลยวะ โอ้นี่เนื้อเยอะเนื้อเยอะ ไปใส่เนื้อเลย ไม่ ไม่ค่อยได้ไปฟาร์มอะไรเพิ่มเลยเนี่ย มัวแต่ไปลงดันเนี่ย ลงดันอย่างเดียวเลยไม่ได้ไป อ่าฟาร์มแอมบง ember หรือยาคูณสิบเลย โอเคเดี๋ยวระหว่างรอให้อาหารสัตว์ดีกว่า ลูกเราคงไม่ได้กินอาหารมาหลายวันแล้วมั้งเนี่ย แบ่งแบ่งอาหารหน่อยลูกสไปโน แบ่งให้เพื่อนๆหน่อย เอาไป คนละชุดคนละชุด กินอย่างพอเพียง ไปแบ่งกันไป โอเค ไหนถึงไหนแล้วไปดูสิ ขึ้นมากี่เปอร์แล้ว โอ้ยังไม่ขึ้นเลยเว้ย ไหนดูซิขึ้นเยอะไหม โอ้เฮ้ยขึ้นเยอะอยู่ขึ้นเยอะอยู่ เออดีเว้ยไม่ต้องใช้ kibble เลย ใช้เนื้อธรรมดาก็ได้ที่จริงจำไม่ได้แหละว่ามันกิน kibble ของตัวอะไรจำไม่ได้ เลยเอาเนื้อธรรมดาไป แต่ก็ได้อยู่ โอเคระหว่างรอเดี๋ยวมาคราฟอานดีกว่า จำได้ว่าผมได้บูอ่าบูปินอานมันมาอยู่ นี่ไง โอ้โหใช้เหล็กพันหนึ่งเลยเหรอ มีเหล็กพอไหมเนี่ย มีเหล็กพอไหม ไม่พอว่ะ สี่ร้อย ไม่พอรวมกันก็ไม่พออยู่ดี อ่า เอาอ่านธรรมดาดีกว่าอ่านธรรมดาก็ได้ เฮ้ยเขียนผิดเขียนผิด อ่ะโอเค ยี่สิบเอ็ด point คาบได้ในตัวไหม น่าจะไม่ได้ น่าจะต้องโตครับ ขาดอะไรขาดหนังอีก หนังก็ไม่มี ในนี้มีไหม จนหนังอีกอะ ลงดันเพลินเลยไม่ได้ไปฟาร์มของในบ้านมาใช้เลย ในนี้มีไหม ไม่มี โอเคไม่มี เดี๋ยวไปฟาร์มหนังก่อน ไปเอาลูกสไปโนเราไปฟาร์มหนังก่อน เฮ้ย ผู้โชคดีคนแรกผู้โชคดีคนแรก อืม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 แตกไปแตกไป ฝัดดีพี่พาราซื้อขอเนื้อหน่อยขอหนังหน่อย ได้มาสี่สิบ เอาประมาณสองร้อยแล้วกันค่อยพอ เฮ้ยฟาร์มเต่าน่าจะได้เยอะอยู่นะหนังเนี่ย พี่เต่าพี่เต่า ขอหนังหน่อยพี่ขอหนังหน่อย โอเคมาเท่าไหร่แล้ว ตีตีไปตีไป ตรงนี้มีตัวอะไรอีกไหมอ่ามีอยู่ มามามาโอ้มีแรปเตอร์ด้วย ขอหนังหน่อยพี่ขอหนังหน่อย ไหนได้มาเท่าไหร่เอาเวลสักนิด เอาเป็นเลือดหน่อยแล้วกัน สองร้อยโอเคพอแล้ววานนี้แหละ น่าจะพออยู่ ไปกลับบ้านเราไปทำอ่านดีกว่า โอเค เดี๋ยวเนี่ยจอดจอดจอดไว้ที่เดิมดิเฮ้ยติดติดติดบ้าน โอ้ยโอ้ยโอ้ยตีวงยากเว้ยตีวงยาก เอ้ยโอเค เอาหนังมา ได้ยังโอเคได้แล้ว ครับอ่านกันเลย โอเค ไหนดูสิตื่นยังลูกน่าจะตื่นแล้วแหละ โอเค ได้แล้วกับคาโน่ดันเจียน คาโน่เรืองแสง โอเคใส่ไปเลย โอ้เวลขึ้นมาเป็นสองร้อยยี่สิบสี่ โอเคปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เนี่ยสวยเลยเรืองแสงนี่เปลี่ยนสีได้ด้วย เออเป็นสีชมพูเป็นสีเขียวเป็นสีฟ้าอะไรก็ว่ากันไป เออเดี๋ยวเราเอาไปทดสอบที่อันนี้ดีกว่า ที่เกาะคาโน่ดีกว่าเออ อ่า เอาลูกคาโน่เราไปบวกที่คาโน่ดีกว่าทุยบวกที่เกาะคาโน่ดีกว่าเออ ไปฟาร์มเวลไปฟาร์มเวล โอเค เดี๋ยวต้องนอนให้เช้าก่อนมาเนี่ย มันจะค่ำแล้ว เฮ้ยยังไม่ค่อยค่ำเท่าไหร่วะ เฮ้ยนอนเลยดีกว่าน่าจะใกล้ค่ำแล้วเออนอนเลย โอเคฟ้าสว่างอยู่เดินทางง่ายหน่อย ไปไปเกาะคาโน่กันเลย เดี๋ยวเราค่อยเรียกลูกคาโน่เรามาเออตอนเราถึงสถานที่แล้ว โอเคลุย โอเคตอนนี้ก็ถึงเกาะคาโน่แล้ว มาเดี๋ยวเราไปบวกสัตว์กันดีกว่า อ๋อเผื่อคนไม่รู้นะว่าเกาะคาโน่อยู่ไหนอ่าอยู่ตรงนี้เลย อ่าตามแผนที่เลย อ่ามุมบนขวาอ่านั่นแหละ โอเค ไป ขาใหญ่มาแล้ว เกาะคาโน่เราจะเป็นคนคุม เฮ้ยมีทีเล็กด้วยว่ะ เอาได้ได้ได้ต่อให้สองเลยครับ บวกได้อยู่แล้ว ไหวอยู่แล้ว ใช่ไหมลูก ไหวสิไหวสิผมมาเลยมาเลย ต่อให้สองครับต่อให้สอง อืมเก็บไปหนึ่งเก็บไปหนึ่ง เก็บไปอีกหนึ่งโอเค เอาแมงป่องด้วยเอามามาเอาให้หมดเอาให้หมด อยากตายนักก็มา อยากตายนักก็มาครับเออ อย่าซ่าอย่าซ่า up level หน่อย up level หน่อย เฮ้ยเอาเป็น speed สักนิดดิเออให้มันเร็วๆหน่อย เฮ้ยเอาเป็นคาโน่ติดเทอร์โบเลยดีกว่าปะ ติดติดเทอร์โบเออ จะได้เร็วๆแรงๆ ไหนยังไม่เจอคาโน่สักตัวเลยเนี่ย หายหัวไปไหนกันหมด เอาเล่นคนอื่นก่อนก็แล้วกัน เล่นคนอื่นก่อนก็แล้วกัน นั่นไงเจอแล้วตัวหนึ่ง พี่แมงป่องอย่ามาขวางพี่ มาเลยให้คาหนูให้คาหนูมาเผ่าพันธุ์เดียวกันวัดกันหน่อย อืมอืมอืม เออเว้ยเวลเด้งรัวๆเลยเว้ย เออเกาะคาโน่มันก็เหมาะกับการฟาร์มเลเวลสัตว์เราอยู่นะ เพราะว่ามันมีสัตว์เกิดเรื่อยๆเออ เหมาะกับการเอาสัตว์มาฟาร์มเลเวลอยู่ โอเคเราจะบินหาคาโน่ครับตัวอื่นเราไม่สนครับ เราจะวัดกับเผ่าพันธุ์เดียวกันเราครับ แต่ถ้าตัวอื่นอยากมาแจมก็ได้นะครับเฮ้ยไอ้แรปเตอร์ว่ะไอ้แรปเตอร์ว่ะ กระโดดเกาะเราปะเนี่ยอย่าอย่าไม่ให้เกาะไม่ให้เกาะ อย่ามาเกาะฉันเฮ้ยตรงนี้เขาชุลมุนกันว่ะ เราเราไปแจมดีป่ะ เนี่ยดูเชิงก่อนดูเชิงกัน เอาแจมด้วยก็ได้อะ เดี๋ยวเหงาเดี๋ยวเหงาคนมันน้อยอะแจมด้วยแจมด้วย ขอแจมด้วยคนนะครับอืมอืม มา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 เอาไอ้นกไอ้นกไอ้นก โอ้โหนกเยอะเลยเว้ยนกเยอะเลยมีแต่คนนกโอ้โห มีแต่คนนกนก เอาเอาเอามามา มามามา มา บินได้แล้วไงบินได้แล้วไงตีถึงเหมือนเดิม เฮ้ยเฮ้ยไม่ต้องบินบน อืมอืมอืม เฮ้ยเอา damage ก่อนดีกว่าไป จะได้ตายเร็วๆหน่อยเออจะได้ตีตายเร็วๆหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวรีเลือดรีเลือดสักนิด เน้นไป damage ก่อนดีกว่า โอเค เฮ้ยขอแจมด้วยคนครับขอแจมด้วยคน คาหนูคาหนูวัดกันเลยคาหนูมา มาเลยต่อให้สองนะครับต่อให้สอง อือหืออือหือเฮ้ยไอ้เล็กมาว่ะไอ้ทีเล็กมา ไอ้ทีเล็กมาเฮ้ยอย่าอย่า เกาะนี้พี่เป็นราชาเฮ้ย โอ้โหไททันมา <laughs> ไม่ใช่แล้วเราไม่ใช่ราชาแล้ว ไอ้นี่แหละราชาของเกาะ เฮ้ยไม่นับดิไอ้นี่ไม่ใช่เจ้าไม่ใช่เจ้าของเกาะเออไม่นับไม่นับ ไททันเป็นแค่เป็นแค่ไรเดอร์ที่ผ่านทางมา ไม่นับไม่นับ โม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 ไม่นับ จะวัดไหมล่ะพี่ <laughs> ยังจะห้าวอีกแล้ว ถ้าผมไปตีไททันน่าจะดอกเดียวนะร่วง ผมนี่แหละร่วง น่าจะโดนกระทืบทีเดียวร่วงชัวร์ เพราะฉะนั้นอย่ายุ่งดีกว่า เออเราไปฟาร์มเวลกับตัวอื่นดีกว่าเฮ้ย level up แล้ว damage damage ขอแรงๆหน่อยตอนนี้ขอแรงๆหน่อย เฮ้ยแลบเต๋อแลบเต๋อ แลบเต๋อแลบเต๋อ แลบเต๋อแลบเต๋อ ขอเจมด้วยคนครับขอเจมด้วยคนเออเออเออ เฮ้ยขาโน่อีกสองตัวไป มามาขอฟาร์มเวลกับเองหน่อยมา สายพันธุ์เดียวกันต้องมาสู้กันเออ วัดกันเลยใครจะเป็นจ่าฝูงของเกาะนี้ ใครจะเป็นผู้นำของเกาะนี้ เรียบร้อยแตกหมด พี่เสือพี่เสือไม่เจียมตัววิ่งมาใส่ทำไม อ่า มีอีกไหม มีคาโน่อีกไหม ไม่มีนะโอเค ค่ะราชาของเกาะนี้คือเรา ไม่นับไททันนะไททันมันเป็นแค่ไรเดอร์ที่ผ่านทางมาไม่นับมันเออ ที่เหลือเราชนะได้หมดคาโน่เราชนะได้หมดเออ ก็ part นี้ก็ อ่าจบไว้เท่านี้ก่อนเนาะ ถ้าเพื่อนชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ สำหรับ part นี้ก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ part หน้า สวัสดีครับ โอเค